โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะ อยู่ผมนาย Lazy Gamer นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ มาเล่นเกม Limbo พาร์ทที่ 4 โอเค ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ พอดีติดธุระด้วยนะครับ เพิ่งไปเข้าค่ายมาด้วย ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ cast เท่าไหร่ วันนี้ก็กลับมาแล้ว จัดเลย โอ้ ตรงนี้เราก็โง่ตั้งนาน ทำให้ดูครับ เพิ่งนึกได้ตอนเล่นพาร์ท 3 เสร็จอะ โอ้ย <laughs> เกือบหล่น โอ้ย โอเค ทีนี้ก็ดึงมา ดึงมา ดึงมา มานี่ มานี่ โอเค ไปจ้า โอ้โห ผ่านแบบง่ายๆครับ ฮึบ ตรงนี้ดึงลงมาก่อน เยี่ยม โอเค เอา Facebook ผมนี่หว่า เอ้ย ไม่ทัน โอ้ เอาใหม่ ไอ้บ้า โอเค ไปครับ ไปครับ <laughs> เกือบไม่ทันแล้วไง แกว่งตัวรอเลย งอ ปึ๊บ ตรงนี้นี่ โอ้ย อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ไปเร็ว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  ชิบหายแล้วทันไหมเนี่ย ไม่น่าทัน เอื้อ สังเวยครับ <laughs> เละเลย แม่ง จังหวะนี้แหละ ไปกดเลย ฮึบ โอ้ย ขึ้นครับ กระโดด อ๋อ โคตรเซียนบอกเลย ง่ายอ่ะ โอ้โห อะไรวะ มีอะไรยากกว่านี้มั้ยเนี่ย เอาเสียงโทรศัพท์นี่ไล่มาเลย โอเค ปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันจะหลุดไหมเนี่ย สไลเดอร์ เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย แม่งมองด้วย <laughs> อย่ามองดิ โดดใส่แม่งเลยอ้าวเกาะขาเฉยฮะ อย่าไม่มีทางหลุดหรอก พี่นี่เกาะไม่ปล่อยแน่นอน โอ้ย หัวแตก ดึงขา ว้ายขาขาดเลย อย่าดิ้นอย่าดิ้น ยางอีก อ๋อ ไอ้เหี้ยดิ้นเฉย นี่มันโรงงานอะไรวะเนี่ย เป็นเหมือนโรงงานอะไรสักอย่างอะ โอเค โอ้ยประตูเปิดครับอ้าวจะทันได้ยังไงวะ โอ้ ข้างบนนี่มีอะไรอะกล่องนี่มันต้องให้ออกทางนี้นั่นเลยเพราะดันไปแม่งติด เชื่อว่าอย่างนั้นนะแล้วก่อนโอ้โหท่าปีนโคตรเท่ ไปดีรออะไรอะ มันคืออะไรวะเนี่ย เอาหลบออกมาก่อน ไปครับ โอ้ย <laughs> หัวติด กด เฮ้ยมันคืออะไรวะ เอ้ยอ๋ออย่างนี้นี่เอง ไปจ้า เฮ้ยชิบหายไม่ทันครับ อันนี้ต้องดึงมาไว้ก่อนโอเคสุดแค่นี้ เอาใหม่เอาใหม่ เออ โอ้ กด เอ้ยยางแล้วยางแล้วไปดีครับรอเอ้ยโอ้ยโอ้โห เกือบ เฮ้ยเอาไม่ อันนี้ดันได้ไปถึงไหนเนี่ยโอ้ได้แค่นี้อีก ปวดหัวเลย ไปดิ ไปดิ เฮ้ยทันปะวะเอออย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ไม่งั้นแม่งไม่ทันแน่นอน ไปครับ ไอ้ยางนี้มันจะหล่นลงไปข้างล่างใช่ไหมเนี่ย เอ้ยชิบ <laughs> คารวะเลย ผมนี่ก้มกราบเลยครับ โอเค ค่อยๆลงครับตรงนี้แม่งลงเร็วไม่ได้ด้วย รีบไงถ้าเสียงได้ยินเสียงแบบเสียงดังหรือเสียงหัวเราะก็ขอโทษด้วยนะ น้องมันเล่นอะไรกันก็ไม่รู้เสียงดัง อันนี้ยางนี่เอามาทำอะไรเนี่ย ดึงมาดึงมา ไปจ้า รอก่อน เดี๋ยวรอก่อน เอ้า มันจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยครับ <laughs> ไอชิบหายกล่องติด <laughs> โอเค กล่องแม่งติดเฉย เข็นไปยาวๆเลยฮะ ตรงนี้มีทาง อ๋อ กดดึง ฟันเฟืองทำงานแล้วครับ เอากล่องไปด้วย เอาไปได้ป่ะวะเนี่ย ดันไว้ ดันไว้ โอเค ไม่รู้หรอก เอาไปทำไม แต่เอาไว้ก่อนไง การไม่ดีกว่าแก้ ขี้เกียจกลับมาเอา เผื่อมันต้องใช้ไง ไปเดี๋ยวครับ ไป อึดจึ๊บ อ้าว มีกล่องหนึ่ง ต้องลากลงมาแน่นอน ผมเชื่อว่าอย่างนั้น <laughs> เอ้ย อะ โอ้ย ตายแบบโง่ๆ นะครับ <laughs> ตายแบบโง่มากเมื่อกี้ โอเค เอาใหม่ ดึง อ้าว เยี่ยม แต่แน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 ่อะ ดันไว้ ดันไว้ ฮึด ฮึบ ไปด้วย อ้าว ไปด้วยไม่ได้เฉย โอเค ไปเอากล่องอันนั้นลงมาใหม่ รอบนี้ห้ามตายครับ อันนั้นมันก็ตายโง่เกินไปไงบางที นี่ อย่างนี้ดิ ถึงจะเจ๋ง เอ้ย ชิบหาย ยา อุ้ย เอ้ย หลบก่อน อ้าว แล้วกล่องเอามาทำไมหลายอันเนี่ย โอ้ เอ้ย โอ้ มีลิฟต์ เอากล่องขึ้นลิฟต์ไปครับ อีกกล่องหนึ่งนี่ เอามาทับแน่เลย ดูจากทรงแล้วน่าจะใช่นะครับ ไปด้วย โอ้โห ขึ้นแทบไม่ทัน อ้าว ขึ้นแค่นี้นะ โอเค มา ฮึบ ผ่านฉลุย อันนี้คืออย่าง คืออะไรอ่ะ อ๋อเฮ้ยเอากลับมาก่อน อ้าวชิบหาย โอเคเอากลับมาแล้ว ผมว่ามันอันนี้โดนแล้วตายแน่นอนเลยดูเลยโห ไฟกระพริบขนาดนี้ โอเคแกว่งไว้ก่อน อันนี้น่าจะโดดไม่ถึงผมคิดว่าพอแกว่งไว้ใช่ป่ะแล้วก็รีบไปกดเว้ย วิ่งไป วิ่งไป ฮึบ เอ้ยโอ้โหเอ้ยเอ้ามือหลุดโอ้โห มือลั่นตายเลย ปวดหัวเลย เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ทำถูกแล้วแต่เมื่อกี้แบบแม่งเผลอกดปล่อยเฉยเลย เผลอกดกระโดดแม่งหล่นเลย วันนี้ผมเล่น .a มาแม่งมีคน <laughs> บอกเสียงเหมือนพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ เหมือนตรงไหนวะ แล้วก็บอกเขาบอกอ๋อไม่ใช่ครับ แต่สักพักนึงเขาบอกเสียงเหมือนพี่เจมส์ what the โอเค เฮ้ยแป๊บนึงนะ ทำไมรู้สึกเหมือนจอมันหมุน What อะไรเนี่ย ชิบหาย อ้าวหล่นเลย เอ้าแล้วไปยังไงนี่ เฮ้ยโอ้มีทางไปต่อฮะ ไปจ้าอ้าวชิบหายแล้วขึ้นไงแล้วเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวหล่นโอ้โหต้องยืนมุมไว้นะครับ เยี่ยมโดดข้ามไปฝั่งนู้น โอ้ ไปเร็วเอาโดดไม่ถึง เอ้าทำไมดึงกล่องไม่ได้วะ แม่เหล็กบอ ใช่จริงๆด้วย โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปครับเราต้องดึงแม่เหล็กครับดึงโอ้โหเป็นไง เอ้ยมันกระโดดไม่ถึงว่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวลองใหม่ก่อน สมมติลงมาตรงนี้ลงมาปุ๊บวิ่งวิ่งวิ่งกระโดดโอเคถึง ทีนี้แล้วก็เปิดประตูแล้วรีบไปเว้ย ไปดิรออะไรอ่ะ กระโดดดิ ไปดิครับโอ้โห ผ่านได้ง่ายดาย โอเคตรงนี้นี่อะไรเนี่ย โอ้โห เอาจริงดิ ชิบหายแป๊บนึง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  แป๊บนึงไม่ทันแล้วค่ะโอ้ โอ้ยเสียวเลย แป๊บนึงผมนี่ทำผิดครับ ผมไม่เห็นกล่องไงตอนแรกเราต้องเอากล่องมาก่อน เราต้องรีบพอมันหมุนใช่ป่ะเราก็ต้องรีบ กระโดดขึ้นไป เมื่อกี้ผมไม่รู้ไงแล้วจะดึงกลับมาก็ไม่ทันแล้ว โง่เลย โอ้ยเอ้ยโอ้ยยกขาขึ้นมาแป๊บนึงโอเค เกือบไปนะฮะ หมุน หวังว่า อันนี้ลงไปนี่ตายแน่นอน เอ้าปะโถอุตส่าห์ลงมาหล่อๆดันกล่องเลื่อนมาช้า เจริญละทีนี้ มีเกมนี้มีใครเล่นไม่ตายมั้งไหมเนี่ย โคตรโปร แฮกแน่นอนบอกเลย โอเคแล้วเราก็ต้องมารอนะ ฟันเฟืองนี่ อันนี้ไม่ใช่ฟันเฟืองนี่มันกงจักรชัดๆเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เอ้าโอ้โห ยังหลอน ผมนึกสภาพตอนที่ภาพแม่งเป็นแบบภาพสีไม่ออกเลยครับ เอ้ยผมนี่ไม่ใช่ดิผมต้องบอกว่าผมนี่นึกตอนที่แม่งเป็นภาพสีออกเลย โดนขนาดนั้น อาการหนักแน่นอน ไปจ้า part นี้นี่บอกได้เลย ว่ามันเนี่ย หรือเปล่าวะ โอเค หมุนดิ รออะไร เร็วๆเร็วๆ ผมนี่แกว่งตัวรอแล้วเราต้องรอกล่องนะแล้วตรงนี้เราต้องกะจังหวะดีๆนะให้มันเหยียบกล่องพอดีไม่งั้นนี่ ลงไป โอเค ตรงนี้เดี๋ยวต้องอาศัยนะจังหวะที่กล่องมันเลื่อนไปนะฮะเลื่อนไปอย่างนี้แล้วทำไงกระโดดดิเฮ้ย โอ้ยคนมันหน้าตาดีก็อย่างเงี้ยแม่งพูดยาก โอเคหยุดแล้วสไลด์ลงมา พร้อมกระดานสไลด์ อะไรกันเนี่ย ลูกอะไรวะ ดึงเนี่ยรออะไร โอ้ชิบหายแล้วเอ็นขนาดนี้ ไม่ต้องถามก็รู้เฮ้ยกล้องเดี๋ยวทับหัว เฮ้ยอือหือดันไว้ก่อน ไปดีรออะไรอะ รออะไรอะ ไปดีครับไปดีครับ ไปดีครับกระโดดดีครับ โอ้ยผ่านเฉย โอ้ย ดีนะที่รอดเฮ้ยผีเสื้อเฮ้ย แม่งมาว่ะเอาไม่ใช่ โอเคไป ไปไหนเนี่ย เฮ้ยน้องสาว ปะโถรอตั้งนานพี่นี่ตามหาแทบแย่อะ ก็ตัวอะไรมันมาแดงหัวอีกวะเนี่ยจะเจออยู่แล้วปะโถเอ้ย น่าเซ็งว่ะ โอเค ฮึบ เฮ้ยชิบหายกระโดดพลาด เมื่อกี้ไม่น่าโดดเลยเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยถ้าไม่เจอตัวนี้ป่านนี้ได้เจอน้องสาวแล้วเกมจบแล้วเนี่ย เกมจบแล้วเนี่ยโอเค ไป วิ่งไหมครับให้มันโดนแสงไฟฮะ เดินกลับไปทีนี้หาน้องสาวได้แล้ว โอ้หลังจากที่เราตามหามันเนิ่นนานนะ ไปดิรออะไรอะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ ทางไปไหนวะ โอ้โห ความชิบหายมาเยือนค่ะ เร็ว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 ขึ้นขึ้นขึ้นกระโดด ผมนี่เสียวเลย โอเคเราต้องไปทางขวาก่อนนะ ตรงนี้ผมคิดว่าถ้าผมขึ้นไปก่อนหน้านี้ผมโดนทับบี้แน่นอน เป็นไงเริ่มฉลาด เฮ้ย อย่านะล่น เอ้ยไอตัวนั้นรอรับประทานอาหารอยู่ เอ้าชิบหายไม่น่าเดินเลย เร็วมาเร็วมาเร็ว จึ๊บ แดกเรียบร้อยครับท่าน ทีนี้เราก็ต้องรอกลับไปใช่ไหม โอเคดันกล่องไว้ก่อน เดี๋ยวจังหวะไม่พอดีรออ่ะขึ้นรอเลยแล้วกัน ทันดิได้ดิโอ้โหเฮ้ยชิบหายลงก่อนเฮ้ยเจ้า ไอ้บ้าเกือบตาย ไปครับรีบไปก่อนครับ อุ้ยโอ้โหแม่งหนีบหัว ชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนเกาะไว้เกาะไว้แล้วค่อยกระโดดข้ามไป ปึ๊บ โอเค แม่งหล่อว่ะ ไปครับ ไปดีรออะไรอะ อะไรกันเนี่ย เอ้า มีทางให้ขึ้นกับลงครับ งั้นเอาไว้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน part 4เดี๋ยวไว้ตอนคราวหน้าแล้วกันผมคิดว่ามันน่าจะใกล้จบแล้วแหละเกมนี้นะเพราะว่ามันเจอน้องมาแล้วเมื่อกี้ก็อีกสักพักนึงก็คงตามไปเจออะ คงจะใกล้จบแล้วแหละสำหรับ part เกมนี้นะ งั้นก็จบก่อนแล้วกันสำหรับเกม Limbo part ที่ 4 นะไว้ part 5 เดี๋ยวมา cast ให้ดูแน่นอน จะตอนไหนก็ไม่ขอบอกแล้วกันเพราะว่า ช่วงนี้มันยุ่งเนี่ย โอเคไปแล้วไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ ไปจ้า